มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน สาวใจดีเรียกพนักงานร้านปิ้งย่าง มาให้ทิปทั้งร้าน เหตุมองเห็นตัวเองในอดีตครับ การให้เงินเพื่อตอบแทนบริการที่น่าพอใจหรือที่เรียกว่าทิป เป็นธรรมเนียมที่มีผู้ปฏิบัติทั่วโลก แต่ก็มีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมและค่านิยมของแต่ละประเทศ บางครั้งทิปก็แทบจะกลายเป็นรายได้หลักของพนักงานอีกด้วยครับ สำหรับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง เธอได้โพสต์คลิปวิดีโอที่ถ่ายให้เห็นบรรยากาศของร้านอาหารที่เธอได้ไปรับประทาน เธอถ่ายให้เห็นเหล่าบรรดาพนักงานของร้าน ที่กำลังขมักเขม้นทำงานของตัวเองอย่างตั้งใจ เธอได้พูดในคลิปอีกว่าเอ็นดูเนอะ จากนั้นเธอก็ได้เรียกเก็บเงิน ก่อนที่เธอจะสอบถามพนักงานที่กำลังเก็บเงินว่า ในร้านนี้มีลูกจ้างทั้งหมดกี่คน ช่วยตามมาให้เธอหน่อยได้หรือไม่ เธอได้ทำการให้ทิปพนักงานทุกคนในร้าน เป็นจำนวนคนละ 300 บาท ราวๆ 10 กว่าคน โดยระหว่างที่กำลังทำการให้เงิน เธอก็ได้พูดเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน เธอยังบอกอีกว่าอาชีพเก่าของเธอ ก็เคยเป็นเด็กล้างจานทำมาแล้วทุกอาชีพ หาเช้ากินค่ำ โดยเธอเข้าใจดีว่าอาชีพแบบนี้ได้เงินน้อย ทำงานทั้งวัน บางครั้งก็โดนหักโน่นหักนี่จนแทบไม่เหลืออะไร เลยอยากให้ทิปเป็นกำลังใจทุกคน คลิปของเธอมีคนเข้าชมเกือบ 500,000 ครั้ง และมีคนเข้ามาแสดงความเห็นมากมาย มีทั้งเข้ามาแสดงความชื่นชมหญิงสาวเจ้าของโพสต์ และหลายคนก็เข้ามาเล่าถึงประสบการณ์การทำงานของตัวเองครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ